สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า มาทานกลางวันกับพี่ภานะคะ มาทานกลางวันกันไปด้วยคุยกันไปด้วยเนาะ จะได้ ไม่เบื่อนะคะ อาหารอร่อยที่สุดของ ของพี่ภาก็คือส้มตำนะคะเพื่อนๆจ๋าก็มาทานส้มตำกับพี่ภาแล้วกัน นะคะแล้วค่อยคุยกันไปเนาะ วันนี้ตำไทยนะคะ อากาศมันมืดมัวแล้วเกินค่ะมัน มันไม่มีแสงแดดมันไม่มีอะไรมันก็แค่นี้ค่ะ จะให้อร่อยเหมือนเราทานที่เมืองไทยไหม feel อากาศสุดๆเลยค่ะ อากาศอุ่นๆอากาศร้อนๆนะคะ ส้มตำ ลวกหอยแมงภู่นะคะ หอยแมง หอยนางรมสดๆนะคะเพื่อนๆจ๋า พี่ภาน่ะ ทานเยอะมากเลยนะคะ ไปบ้านเรา ที่นี่อากาศมันหนาวทานส้มตำไม่ค่อยได้ feel เท่าไหร่นะคะ แต่ก็โอเคอยู่นะคะเพื่อนๆ พี่ภาเจอข่าวนะคะน้องคนหนึ่งนะคะ ไปทำงาน <coughs> สมัครงานไปทำงานต่างประเทศ พี่ภาจะพูดถึงว่า คนใน อยากเข้าคน คนในอยากออกคนนอกอยากเข้าให้ฟังนะคะอย่างพี่ภาน่ะมาอยู่ที่นี่ ยี่สิบกว่าปีเนี่ย ถามว่าพี่ภาอยากกลับไหมพี่ภาก็อยากกลับบ้านอยู่นะ แต่พี่ภาก็ไม่รู้ว่าพี่ภาจะไปแล้วพี่ภาจะอยู่ติดหรือเปล่า เพราะว่าพี่ภาก็มาอยู่นี่นานแล้วเนาะ กลัวว่า เราไปเที่ยวสักพักหนึ่งเราไปอยู่สักพักหนึ่งอุ๊ยเบื่อ เพราะว่าเราก็ชินพูดถึงเราก็ชินที่นี่ในระดับหนึ่งแต่พี่พาอยากไปไปมามาในความรู้สึกของพี่พา พอหนาวหนาวที่นี่ก็ไปอยู่ที่โน่นซะอะไรอย่างเงี้ย พอร้อนๆที่โน่นก็ กลับมาอยู่ที่นี่ซะอะไรอย่างเงี้ย เพราะลูกๆพี่พาก็ อีกคนหนึ่งแกก็มีแฟน แฟนแกก็เป็นลูกครึ่งลูกครึ่งสวิตเซอร์แลนด์แต่พ่อแกเป็นอังกฤษ ลูกครึ่งกับลูกครึ่งเจอกัน ลูกสาวพี่พาก็ครึ่งไทยอังกฤษ เขาก็คงไม่อยากไปอยู่เมืองไทยกับพี่พาแล้ว นะคะ พี่พาก็ไปว่าเขาไม่ได้เพราะว่าตอนตอนพี่พาเป็นสาวพี่พาก็ยังมาอยู่กับสามีนะคะ ก็โอเคอยู่นะคะ พอใช้ได้อยู่ไม่เผ็ดเท่าไหร่ หรือว่ายังไม่เผ็ดไม่รู้เดี๋ยวทานไปสักหน่อยเดี๋ยวเจอพริกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็คงจะรู้นะคะ อืม มาเล่าถึงน้องคนนั้นก่อน แกโดนหลอกไป น่าสงสารมากค่ะ โดนหลอกไปทำงานที่ ดูไบ เห็นไหมคะบางคนบอกไปดูไบไปดูไบไป ใครที่ได้ไปดูไบนะเลิศเลอแต่ผู้หญิงคนนี้ไปตกนรกที่ดูไบไม่ใช่ในไม่ใช่ดูไบทั้งดูไบ เป็นนรกนะคะแต่มันมีขบวนการเหล่านี้ ที่มันน่าเสียใจที่สุดคือ มันมีคนไทยร่วมด้วย คนไทย จัดหาสำนักงาน ตั้งสำนักงานอยู่ที่เมืองไทย ประกาศหาคนไปทำงานต่างประเทศไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียว เพราะผู้หญิงคนนี้ก็เห็นโควิดมันมานะคะ เห็นว่ามันเหมือนกับตกนรกอ่ะ เขาคิดว่า เขาอยู่เมืองไทยเขาตกนรก ก็เลยไปทำงาน นวดที่ซาอุดิอาระเบีย ทีนี้แหละ เขารู้ว่านรกมันเป็นยังไง เขาถูกเอาไปขายตัว <coughs> ไปถึงวันแรก ให้พักชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็เริ่มรับแขกเลย เริ่มรับแขก ไม่ได้ไปนวดเหมือนที่คุยกันไว้ เจ็ดคนแปดคนต่อต่อวัน เพื่อนๆคิดดูว่าแขกดูไบอ่ะ ตัวใหญ่ๆอ่ะ น้องต้องน้องต้องทนทุกข์ทรมานไม่มีโทรศัพท์ที่จะโทรกลับบ้าน ไม่เคยเห็นเงิน ถ้าไม่ทำก็โดนตบตี น่าสงสารมากค่ะเพื่อนๆ <coughs> แล้วน้องก็ไปคิดได้ว่าอยู่เมืองไทย ขนาดบ่นว่าไม่มีจะกินนะคะบ่นว่าอดอดอยากๆนะคะ ไปไล่ไปสวนไปลงไปหาปูหาปลา ก็ยังได้ปูได้ปลามาทาน เอ่อ น้องก็น้องก็เลยคิดได้นะคะ ว่าที่ตัวเองไปอยู่ ที่ตัวเองอยู่ที่เมืองไทยน่ะ ที่คิดว่าเป็นนรกมาตลอดนั่นมันคือสวรรค์ แล้วก็เสร็จพออยู่ที่นี่สักพักนึงแขกมันเริ่มจำเจแล้วมีน้องใหม่เข้ามา <coughs> ตัวเองก็ไม่มีคนแขกก็ไม่ค่อยอยากจะเลือก อ่าใช้บริการ น้องก็โดนขายส่ง ขายส่งต่อค่ะ คุณลุงมาแล้ว ขายส่งต่อไปอีก ไปให้กับพวกทำงาน ก็จะเป็นพวกปากีสถานพวก <coughs> พวกแขกที่อยู่ติดชายแดน อ่า พวก พวกอะไร บังกลาเทศอะไรพวกนั้นนะคะ ก็โดนขายต่อ นั่งน่าสงสารมากเลยค่ะ ก็ยังติดต่อกับใครไม่ได้อีก เสร็จแล้วอยู่ตรงนั้นก็ทุกข์ทรมานแล้วนะคะ อยู่ในห้องสี่เหลี่ยม ที่กินที่นอนผู้หญิงสามคน ที่กินที่นอนด้วยกัน ไม่ได้เห็น ไม่ได้ไปไหนมาไหน เสร็จแล้ววันหนึ่งก็มีแขก ปากีสถาน มาเหมือนกับหลงรักตัวเองมาก แล้วก็ขอซื้อออกไป เธอก็คิดว่า เออ ออกไปเป็นเมีย ไอ้คนนี้ยังดีกว่า เผื่อจะมีโอกาสคุยกับเขาแล้วให้เขาพากลับเมืองไทย แต่ไม่ใช่ มันเอาไปขายอีก <laughs> ลุง มันเอาไปขายอีก ทีนี้หนักกว่าเก่า มันเอาไปขายไปขังอยู่ในห้องในแคมป์คนงาน ก็อยู่ที่นั่นแหละ <coughs> ผู้ชาย ไอเด้อ ผู้ชายก็สลับสับ เปลี่ยน กัน
I'm back home from work.
อือฮึ ผู้ชายก็สลับสับเปลี่ยนกันเข้ามา พวกพวกกรรมกรเวลามันเข้ามาบางคนก็มีทิปให้มั่งเล็กๆน้อยๆเธอก็เก็บเอาไว้ มีหนีมีเคยหนีกระโดดลงมาจากชั้นบนน่ะ หนีตาย แต่ไม่มีคนช่วย ไม่มีคนช่วย ทีหลังพอนางกลับมาได้อีกทีหลัง ก็ทำตัวดีขึ้นแล้วก็ เก็บเงินที่ พวกแขกมันให้อะ เก็บแยกเอาไว้ เวลาหนีจะได้มีเงินใช้ แล้วเธอก็หนีอีกครั้งหนึ่งแกล้งขอมันออกไปซื้อของให้อยู่กับมันจนมันตายใจมันเชื่อว่ามันเราไม่ไปไหนละ <coughs> ไม่ถามถึงบ้านไม่อะไรทั้งหมด ให้มันเชื่อใจว่าเราอยู่กับมันละ แล้วให้ให้มันเชื่อว่า รักมันก็ให้มันพาไปซื้อของแล้วก็ ขอมัน ขอมันถ่ายรูปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยขอมันถ่ายรูปได้ไหม อยากถ่ายรูปกับโน่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย มันก็ถ่ายให้ ทีนี้ ก็ขอมันเข้าห้องน้ำไอ้นั่นก็เข้าเหมือนกัน เธอก็หนีเลยเธอออกหนีออกด้าน ทางหนีไฟเลย แล้วก็เงินที่ พวกแขกพวกนั้นที่ให้ทิปมาแหละ ที่ช่วย <coughs> ที่ช่วย I love
Um, hello. Oh, looking nice.
<laughs> Look I look I got flowers
Mm.
<laughs> ทีนี้ก็ได้เงินตรงนั้นแหละ ได้เงินตรงนั้นแหละหนีหนีกระเซาะกระเซิงหนี หนีมาตอนนี้ไม่กล้า กลัวกลัวมันจะตามมาเจอ นะคะก็เดินมาแล้วก็มาจ้างแท็กซี่แล้วก็ ให้เขา รู้สึกว่าจะเข้าไปในไหน พี่พาในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือในไหนไปขอใช้ อินเทอร์เน็ตกับเขาแล้วก็ ติดต่อทางไทยสถานทูตไทย นะคะ นั่นแหละถึงรอดแล้วเขาก็พาส่งเพื่อนๆขา ถ้าใครคิดว่าไปตายเอาดาบหน้าหรือว่าอะไรเนี่ยพี่พาให้คิดใหม่คิดให้ดีๆนะคะว่า ไปทุกข์ทรมานอยู่บ้านเขาเนี่ย มันมันแสนสาหัสขนาดไหน มันมันต้อง ภาษาก็ไม่ได้ ภาษาก็ไม่ได้เอ่อ แล้วถ้าเขาเอาเราไปทรมานอย่างนั้นน่ะ บางที เขาก็ไม่ช่วยเรานะไปขอความช่วยเหลือจากเขาน่ะ เพราะประเทศเขาใจแข็งกว่าประเทศเรามากเลยนะจะบอกให้เขาไม่ขี้สงสารเหมือนคนไทยนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นไปได้นะคะขยันหน่อยอยู่บ้านเราไม่อดตายแน่นอนค่ะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่พาก็มาทานด้วยมากิน มาทานอวดเพื่อนด้วยแล้วก็มาคุยกับเพื่อนด้วย นะคะหวังว่า เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วพี่พาจะได้สาระอะไรบ้างเอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะคะ เอ่อ จะเป็น จะเป็นเรื่อง เตือนภัยกับผู้หญิง หรือว่าเตือนภัยกับคนแก่พี่พาจะพยายาม ทำประโยชน์ <coughs> แล้วก็หาประโยชน์ ถ้ามีอะไรที่สร้างสรรค์พี่พาจะนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะหวังว่าเพื่อนๆคงจะ ไม่รำคาญพี่พานะคะ เตือนภัยไว้บ้างฟังข่าวเกี่ยวกับ ผู้หญิงไทยที่มาทำงาน นวดนะคะ หรือ ไปไหนมาไหนกับเอเจนซี่น่ะ เพื่อนๆขาดูให้แน่ใจก่อนนะคะว่าเอเจนซี่ตัวคนนี้หรือว่าตรงนี้มันมีความ มั่นใจแค่ไหนนะคะถ้ายังไง จะไปจะไปที่ไหนนะคะสมควรจะมี เบอร์โทรศัพท์สถานทูต หรือว่ามีอะไรมีคนติดต่อแน่ชัดแล้วค่อยไปนะคะดูแลตัวเองกันทุกคนนะคะอย่าลืมนะคะอยู่บ้านเรา ขยันนิดนึงอยู่ได้ค่ะ กินน้อยหน่อยเที่ยวน้อยหน่อย รับรองไม่ลำบากแน่นอนเพราะบ้านเราอุดมสมบูรณ์นะคะลงไปในน้ำก็ได้กินปลากินกุ้งแล้วค่ะสวัสดีนะคะเพื่อนๆจ๋าพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะดูแลตัวเองด้วยนะคะสวัสดีค่ะ